สวัสดีครับมาเจอกับเซียนเอนางกติกคือเก่าครับ นี่หาหน่อไม้โจด โอ้หน่อใหญ่อาจารย์
ห้อย นี่แหละอวบๆที่เรามัก
จัดไปครับ
อืม ปวด เอาไว้
มาเบิ่งครับนี่หน่อไม้โจด
พร้อมคออยู่บัด
สุดยอดมากครับนี่ครับ อ่าเซียนเอจัดการหลายหน่อครับ
อืม
ครับเซียนเอสิพาหาหน่อไม้โจดไปต้มกินมื้อนี้กินเที่ยง บ่ไปหาไกลครับ อยู่หัวหน้านี่เองครับ นี่ครับหัวหน้า
กินนอกอวบ
นะถือให้ถุงอ่ะ ถือเอาเองบ่เอา
เดี๋ยวเอง
โอเค
เดี๋ยวเองดอก ท้ายรถ
อ่า แค่หาข้างน้านี่ก็สุดยอดแล้ว ไม่หลาย โอ้ย
ใส่คุณ
นะครับ ก็น้ำไม่จด โอ้ต้มกินสุดยอดเลยนะครับน้ำไม่ เอ้ยนี่น้ำนึง นี่ครับโอ้ ดิ นี่หักเอา นี่หักเอา หน่อไม้
นอน
ปั๊บปั๊บ อืม เรื่องสีขาวได้เอา